รวมพลังสารสกัดจากธรรมชาติมากถึง สิบ ชนิดค่ะ ให้เข้ามาอยู่ใน FM Balance กล่องนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าใน FM Balance มีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะคะ และข้างหน้านี้นะคะก็คือส่วนประกอบที่เป็นสมุนไพรมากถึง เจ็ด ชนิดค่ะ และก็ส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะอีก สาม ชนิดรวมกันเป็น สิบ ชนิดพอดีค่ะ และทั้ง เจ็ด ชนิดนี้นะคะ ที่เป็นสมุนไพรก็มีงานวิจัยที่บ่งบอกถึงสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ มาดูตัวแรกกันนะคะ ตัวนี้เลยเป็นสารสกัดจากพริกไทยดำนะคะ ในส่วนของพริกไทยดำเนี่ยนะคะ เขามีรสเผ็ดร้อนค่ะ ซึ่งในตำรับยาไทยและตำรับยาจีนเนี่ยนะคะ เจ้าพริกไทยดำเนี่ยนะคะ ก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการดูแลเลือดลมในร่างกายนะคะ ให้ไหลเวียนดีขึ้นค่ะ และการที่เลือดลมในร่างกายเนี่ยไหลเวียนดีนะคะ ก็จะทำให้ในเรื่องของความดันโลหิตนะคะ ดีขึ้นด้วยค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากกาลิกหรือว่ากระเทียมค่ะ ซึ่งกระเทียมเนี่ยนะคะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าอะลิซีนค่ะ เจ้าอะลิซีนเนี่ยนะคะมีงานวิจัยที่บ่งบอกว่าเขาช่วยในเรื่องของการลดความดันสูงได้นะคะ ก็เลยมีคนมากมายนะคะที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการรับประทานกระเทียมค่ะ เพื่อช่วยให้ร่างกายเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะตัวต่อมานะคะก็คือสารสกัดจากซินนามอนนะคะ หรือว่าอบเชยค่ะสำหรับอบเชยนะคะเขามีรสชาติที่ค่อนข้างหวานค่ะ แต่ว่าความหวานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตตัวดีๆนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับความสดชื่นค่ะ และยังมีงานวิจัยที่ช่วยในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วยค่ะตัวต่อมานะคะคือสารสกัดจากกระชายดำค่ะ กระชายดำเองเนี่ยนะคะมีงานวิจัยที่บอกว่าเขาเนี่ยสามารถช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าขึ้นนะคะ และนอกจากนี้ค่ะเขายังสามารถช่วยลดระดับความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้อีกด้วยค่ะสารสกัดตัวที่ห้านะคะก็คือสารสกัดจากโสมนั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าขึ้นชื่อว่าโสมเนี่ยมีงานวิจัยรองรับมากมายเลยค่ะ ที่พูดถึงเกี่ยวกับว่าโสมเนี่ยนะคะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมีสมรรถภาพที่ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะทำให้ร่างกายของเรานะคะ มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้อีกด้วยค่ะ และยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ยังมีสารสกัดตัวที่หกค่ะ นั่นก็คือ turmeric นั่นเองหรือว่าสารสกัดจากขมิ้นค่ะ สำหรับงานวิจัยของขมิ้นเนี่ยนะคะ เด่นมากนะคะในเรื่องของการช่วยลดอาการอักเสบค่ะ เพราะว่าอาการอักเสบเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นบ่อเกิดของโรคหลายๆโรคในร่างกายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเบาหวานความดันไขมันหรือแม้แต่โรคมะเร็งค่ะ และสมุนไพรตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเจียวกู่หลานนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเจียวกู่หลานเนี่ยนะคะเขาอยู่ในตำรับแพทย์แผนจีนเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลในร่างกายนะคะทำให้การนอนหลับดีขึ้นด้วยนะคะ และการนอนหลับที่ดีขึ้น ก็เสมือนกับการได้ชาร์จพลังงานให้กับร่างกายค่ะทำให้ร่างกายของเรามีความสมดุลและเตรียมพร้อมที่จะใช้ชีวิตในประจำวันได้ค่ะและสารสกัดจากธรรมชาติทั้ง สิบ ชนิดนี้นะคะ ก็ถูกรวบรวมอยู่ใน FM Balance ค่ะ รับประทานง่ายๆนะคะ วันละ หนึ่ง แคปซูลค่ะ จะให้การดูดซึมดีๆเนี่ยก็ควรที่จะรับประทานในช่วงเช้านะคะ